สด43กรณีของการซื้อขายสด43ผมไม่อ้างอิงถึงคุณจิรัฏฐ์นะครับแต่คิดว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนก็สนใจว่า เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร กรณีที่คุณบอกว่า เสียค่าปรับที่ศาลแล้วกลับมาจับใบแดงใบดำต่างๆเนี่ยมีจริงหรือไม่ถ้ามีจริง เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร
เรื่องสด43ก็ผมว่าง่ายมากเลยครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
แล้วก็มีหลายเรื่องที่เกี่ยวกับพรรคประชาชนว่ามันมีกรณีที่ผมเนี่ยร้องหลายเรื่องของกรรมาธิการที่ใช้งบประมาณของกรรมาธิการแต่ทุกคนผมไม่ทราบว่ามีพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ที่ไม่ใช่พรรคประชาชน มันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกว่าอาศัยงบประมาณแผ่นดินมาทำและหาเสียงให้กับพรรคประชาชน
ประเด็นที่ว่าเราใช้งบประมาณในการจัดงานนี้เนี่ยเพื่อที่จะโปรโมทพรรคประชาชนหรือไม่นะคะก็แล้วแต่คุณจะคิดคุณจะฟ้องเนี่ยนะคะดิฉันอยากฝากว่าขอให้ฟ้องว่าตัวเลขตัวไหนข้อมูลตัวไหนที่ไม่เป็นความจริง อย่าฟ้องด้วยข้อหาว่าทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะมันก็ยิ่งทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงหนักเข้าไปอีก
พวกเราทุกคนพร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเองครับ ไม่ต้องห่วงครับ
สวัสดีทุกคนนะครับทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลนะครับก็เป็นคนที่ร้องเรียนคุณจิรัฏฐ์แหละแล้วก็อาจจะหลายคนจะรู้จักมีหลายเรื่องต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ทำข้อมูลมาแล้วก็เห็นด้วยกับหลายเรื่องเรื่องของสวัสดิการของพี่น้องทหารทราบคุณจิรัฏฐ์รับเรื่องร้องเรียนต่างๆอยู่แล้วผมก็เห็นด้วยกับพี่น้องทหารทั้งสองคนที่เสียชีวิตและถ้าผมสามารถเข้าไปช่วยอะไรในกรณีของการดูแลน้องๆทหารได้ผมยินดีนะครับเราไม่ได้มีอะไรต่อกันแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นต่างกันเราก็ดำเนินการไปมีเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจกองทัพอันหนึ่งก็คือว่าสด43กรณีของการซื้อขายสด43ผมไม่อ้างอิงถึงคุณจิรัฏฐ์นะครับแต่คิดว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนก็สนใจว่า เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร กรณีที่คุณบอกว่า เสียค่าปรับที่ศาลแล้วกลับมาจับใบแดงใบดำต่างๆเนี่ยมีจริงหรือไม่ถ้ามีจริง เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรผมไม่ต้องการฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่อยากจะรู้ว่าเกิดเหตุเหล่านี้ที่เกิดจากประสบการณ์ของคุณในฐานะที่เป็นโฆษกกรรมาธิการนี้จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ต่อไปคือว่าผมเห็นอันนี้แล้วก็มีหลายเรื่องที่เกี่ยวกับพรรคประชาชนว่า มันมีกรณีที่ผมเนี่ยร้องหลายเรื่องของกรรมาธิการที่ใช้งบประมาณของกรรมาธิการแต่ทุกคนผมไม่ทราบว่ามีพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ที่ไม่ใช่พรรคประชาชน มันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกว่าอาศัยงบประมาณแผ่นดินมาทำและหาเสียงให้กับพรรคประชาชน เรื่องนี้คนหลายคนสนใจผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำให้ประชาชนทุกคนนะครับว่า เรารักประเทศไทย เรารักทหารไทยเราจะต้องทำอย่างไรให้ พาณิชย์ที่คุณว่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศที่แท้จริง ผมเห็นเบื้องต้นที่คุณขออนุญาตนิดเดียวนะครับ คุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าการใช้กองทัพธุรกิจพาณิชย์มันไม่ได้ส่งผลกระทบไปจนถึงพี่น้องที่เป็นพลทหารจริง ๆ แต่ผมเห็น Presentation เนี่ยครับอาจจะต้องมองต่อไปว่า เหตุของการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพคือเรื่องอะไร ต้องระบุปัญหาก่อน เมื่อมีปัญหาแล้วที่ผมเห็นคือ fact คือข้อมูล แต่ข้อมูลต่อไปคือความคิดเห็นที่เมื่อกี้คุณธนาธรบอกผมยังเห็นไม่เห็นเลยว่าถ่ายโอนไปที่ไหน และจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่พี่น้องพลทหารอย่างไร เพราะโจทย์ที่คุณวางเอาไว้จากการเปิดของคุณวิโรจน์มีเรื่องนี้ที่จุดประเด็นขึ้นมา แต่ผมไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้สุดท้ายครับ ทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าเป็น paper ที่ดี แต่มันจะมีกระบวนการทางกฎหมายนิดเดียวว่า ข้อมูลทั้งหมดรายงานอยู่ในมติไหนที่มีการเปิดเผยได้ ถ้าหากไม่มีแต่ละคนมันมีหลายเรื่องที่มีความเท็จอยู่ ผมจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
เรื่องสด43ก็ผมว่าง่ายมากเลยครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
มีท่านอื่นไหมคะ
ครับ ขออนุญาต ผมอาจจะไล่ไปตามลำดับนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับเมื่อสักครู่คุณพี่เสื้อฟ้านะครับที่บอกว่าไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับผมคิดว่าอันนี้แหละครับ มันถึงต้องนำมาสู่นโยบายในการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นะครับคือปรับให้ ทหารกองประจำการเนี่ยเป็นทหารมืออาชีพจริงๆนะครับฝึกจริงเพื่อให้มีความพร้อมในการรบจริงๆมีโอกาสที่ได้เรียนหนังสือฝึกอาชีพหาความรู้นะครับในเวลาที่มีแล้วก็เพิ่มสวัสดิการนะครับเพิ่มรายได้ของพวกเขานะครับเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นแนวทางนะครับ เวลาที่เราจะทำนโยบาย ผลักดัน การยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจทั้งหมดเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าในระยะแรกเนี่ยเราต้องใช้เงินมากขึ้นนะครับ เราต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับ ทหารกองประจำการสร้างอนาคตที่ดีให้กับพวกเขาแล้วก็จะมี น้องๆเยาวชนที่เขาอยากจะเป็นทหารจริงๆแล้วเขาก็จะสมัครเข้ามานะฮะแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยที่ หลายๆท่านที่พยายามจะเปลี่ยนระบบ การเกณฑ์เป็นระบบสมัครใจแล้วไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย คือต้องไปสำรวจครับว่าตกลงแล้วเนี่ย เราต้องการทหารเกณฑ์เท่าไหร่กันแน่ นะครับตอนเราไม่เคยทำสำรวจการสำรวจอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มันไม่เคยมีการทำการศึกษาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย มันความภัยคุกคามที่เรากำลังมีอยู่เท่าไหร่สิ่งที่เราได้ยินคำอธิบายนะครับจากผู้แทนจากเหล่าทัพส่วนใหญ่จะมักจะพูดว่าเพราะประเทศไทยมีชายแดนกี่พันกิโลเมตรซึ่งอันนี้มันคงใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะท่าน คำถามที่2คุณจิรัตน์ช่วยตอบไปแล้วนะฮะ ส่วนคำถามที่3นะครับ ผมคิดว่านี่ครับเกี่ยวกับการมาจัดกรรมาธิการในครั้งนี้นะครับคือการศึกษาหรือการทำงานเนี่ยนะฮะเราก็เป็นการทำงานนะครับโดยใช้กรรมาธิการวิสามัญนะครับที่ทำการศึกษาว่า ธุรกิจต่างๆนะครับที่กองทัพดูเนี่ยจะโอนเปลี่ยนไปหน่วยงานอื่นได้หรือไม่ซึ่งกรรมาธิการนี้นะครับก็แต่งตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งกรรมาธิการมาทำงาน ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เราทำเนี่ย ที่บอกสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเชิงเปรียบเทียบว่าเราคิดว่าเรารวบรวมมาได้มากที่สุดตัวผมเองผมเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อภิปรายในสภาสมัยก่อนแล้วเรียกมันว่าเงินนอกนอกนอกงบประมาณเพราะผมรู้ว่ามันไม่อยู่ในเงินนอกงบประมาณเฉยๆแต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนจนมามีกรรมาธิการทำผมถึงรู้ว่าอ๋อมันมีคำว่าเงินนอกงบประมาณประเภท1และประเภท2มันมีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบแบบไหนใช้จ่ายอย่างไรเราถึงจะได้เข้าใจซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ เราคิดว่าเราเอาสิ่งที่เราศึกษาซึ่งยังไม่จบนะฮะเรียนว่ากรรมาธิการนี้ยังศึกษายังไม่จบเมื่อจบแล้วเนี่ยจะมีการทำรายงานออกมาแล้วรายงานนี้ก็จะต้องส่งเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับเสียงข้างมากนะครับในสภาเห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ก็จะถูกส่งไปให้รัฐบาล เพื่อจะได้ ไป พิจารณาว่าจะดำเนินนโยบายอะไรตรงไหนนะครับแต่ด้วยความที่กรรมาธิการนี้ยังไม่จบนะฮะแล้วเราก็ทำการศึกษารวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะให้กับกรรมาธิการการทหารซึ่งเป็นอีกคณะหนึ่งเป็นการกรรมาธิการสามัญซึ่งก็นำมาซึ่งการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับเพื่อที่จะ นำเอาข้อมูลนะครับที่เราได้รับเนี่ยมาสื่อสารนะครับแล้วก็ให้ความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะฮะก็ต่อเนื่องนะครับคำถามที่ว่าแล้วไอ้ข้อเสนอเหล่านี้มันจะนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรนะครับผมคิดว่า นี่แหละฮะ เราพยายามจะบอกว่า ถ้า เราจัดสวัสดิการถ้ากองทัพจัดสวัสดิการเพื่อประโยชน์ของกำลังพลนะฮะจริงๆเนี่ย สวัสดิการเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นลงตามภาวะทางเศรษฐกิจ สวัสดิการไม่ควรจะมากจะน้อยตามผลกำไรของธุรกิจแต่สวัสดิการควรจะเกิดจากการสำรวจให้ชัดเจนนะฮะว่า ควรจะมีสวัสดิการที่ดี อย่างไรเท่าไหร่ นะครับแล้วมีคำขอเป็นเอกสารมีคำขอเป็นงบประมาณผ่านผู้แทนราษฎรแล้วก็ได้แน่นอน นะฮะได้แน่นอนไม่ต้องไปลุ้นว่าธุรกิจจะดีหรือไม่นะครับดังนั้นแล้วถ้ารัฐบาลจะต้องเพิ่มงบประมาณส่วนนี้เพิ่มสวัสดิการส่วนนี้ดังนั้นแหล่งทรัพยากรที่เคยเอามาใช้เป็นต้นทุนในการสร้างสวัสดิการก็ควรที่จะหาวิธีการจัดการใหม่นะครับเพื่อไปสร้างรายได้ทางอื่นโดยแน่นอนโดยต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะฮะกับกำลังพลด้วยแต่ผมคิดว่าอย่างสนามกอล์ฟเนี่ยมันคงจะไม่มีผลกระทบ มากเท่าใดอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าจะมีคนที่ใช้ก็คือแค่ กำลังพลที่อาจจะ อยู่ในราชการและบางส่วนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับที่เราใช้ในการ พูดคุยกันวันนี้นะครับบนสไลด์ทั้งหมดเนี่ย ก็จะสามารถเดี๋ยวจะมีให้ดาวน์โหลดเนาะจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไปดูต่อได้นะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่า ยังเป็นเนื้อหาแค่ส่วนหนึ่งเราเชื่อว่าเมื่อเราปิดเล่มนะฮะของกรรมาธิการเนี่ยจะมีเนื้อหาที่ลงรายละเอียดมากกว่านี้ผมยกตัวอย่างเช่น ผมดึงเอาตารางการคำนวณข้อมูลนะฮะทางการเงินและก็ทางเศรษฐศาสตร์ของ การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะฮะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตารางนะฮะจากรายงานตัวนั้นนะฮะเพราะว่าทางการท่าอากาศยานก็ส่งรายงานมาให้หลายหน้าซึ่งทั้งหมดก็จะต้องไปผนวกกันและไปอยู่ในรายงานฉบับสมบูรณ์ที่จะส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ครับน่าจะ เอกสารสภาเปิดเผยได้ไหม ก็ มัน อ๋อครับ
ฮัลโหล
ได้ครับ
คืออย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในสภานะครับ ไม่ว่าในกรรมาธิการหรือว่าในนามบุคคลก็ ไม่มีสิทธิ์คุ้มกันเหมือนกันนะครับพูดในเวทีนี้ดังนั้นพวกเราทุกคนพร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเองครับไม่ต้องห่วงครับ เป็นบุคคลหรืออะไรก็ได้ครับคือพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราและเราพร้อม ที่จะรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองครับขอบคุณครับ
มีท่านอื่นตอบประเด็นอื่นไหมคะ
เดี๋ยวฟังเขานิดหนึ่งนะคะฟังเขานิด
มี ขอความร่วมมือนะคะ เนื่องจาก อันนี้ในฐานะผู้ดำเนินรายการเนาะในฐานะเจ้าของบ้านด้วยเนาะดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นการสัมมนาทางวิชาการเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันบนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะ
ขอ
ทั้งผู้ที่เห็นด้วยและเห็นต่างเนาะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้บนฐานของข้อเท็จจริงและความมีอารยะนะคะอยากให้เป็นเช่นนั้นนะคะไม่ทราบท่านวิทยากรท่านอื่นมีเติมประเด็นอะไรไหมคะ
อยากจะเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราพูดในวันนี้ ตัวเลขทั้งหมดมีเอกสารอ้างอิง ไม่ว่าเราจะพูดในนามส่วนบุคคลหรือในนามกรรมาธิการก็แล้วแต่เรารับผิดชอบสิ่งที่เราพูด นะคะเอกสารที่เสนอในกรรมาธิการวิสามัญที่ศึกษาธุรกิจกองทัพนั้นเป็นเอกสารที่เปิดเผยได้ ถือว่าหน่วยงานทั้งหลายแหล่ให้เอกสารกับกรรมาธิการแล้วนะคะ เอกสารที่ในที่ประชุมกรรมาธิการเป็นที่เปิดเผยได้ยกเว้นแต่เขาบอกว่าเขาไม่เปิดซึ่งจริงเขาไม่เปิดเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดตัวเลขเท่านั้นเองมันก็จะเป็นเอกสารที่แบบว่างๆไม่มีอะไร นะคะคราวนี้ถ้าคุณจะฟ้องเนี่ยนะคะดิฉันอยากฝากว่าขอให้ฟ้องว่าตัวเลขตัวไหนข้อมูลตัวไหนที่ไม่เป็นความจริง อย่าฟ้องด้วยข้อหาว่าทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะมันก็ยิ่งทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงหนักเข้าไปอีก นะคะประเด็นที่ว่าเราใช้งบประมาณในการจัดงานนี้เนี่ยเพื่อที่จะโปรโมทพรรคประชาชนหรือไม่นะคะก็แล้วแต่คุณจะคิด หลายท่านอยู่ในพรรคประชาชนพวกเราหลายคนไม่ได้อยู่ในพรรคประชาชนเราทำงานในฐานะวิชาการผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเชิญเข้าไปนะคะค่าตอบแทนที่ได้ เบี้ยประชุม 1,500 บาทประชุม3ชั่วโมงกลับไปบ้านทำงานอีกไม่รู้กี่ชั่วโมง นะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่า นะคะแทนที่จะมองว่าทำงานเพื่อที่โปรโมทพรรคเนี่ยนะคะ นักการเมืองนะคะเวลาที่เขาทำงานเนี่ยโอเคเขามีป้ายพรรคติดอยู่เสมอเขาทำดีพรรคเขาก็ได้ตัวเขาก็ได้เขาทำเลวพรรคก็เสียไปด้วยเหมือนกัน นะคะ สิ่งที่เราทำสิ่งที่คุณต้องถามก็คือสิ่งที่เราทำวันนี้ข้อมูลที่เราทำวันนี้ประชาชนได้ประโยชน์หรือไม่ งบประมาณที่ใช้ไม่กี่หมื่นบาทในการประชุมวันนี้เมื่อเทียบกับงบประมาณที่ ไปเดินเที่ยวในต่างประเทศไปดูงานอันไหนที่มันคุ้มค่ากว่ากันนะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยขอบคุณค่ะ